โหทำอะไรอ่ะห้องดีทำอะไรอ่ะ อ๋อคันจมูก
โอ้ยปุ๊บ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 เลย
คันจมูกอะคะทำทำอย่างของดีดิ
ไม่เอา
ทำแบบเป่าจมูกขึ้นดิ
อุ้ย ไอตัวนั้น มาอะไรวะ จูงเดินสามรอบหนึ่งร้อยคืออะไรอะ
ก็จูงเฉยๆไง
ถ้าน้องตัวอ้วนมันจะไปได้ปะ
จูงจูงที่ไม่ใช่ไปขี่เขาไงจูง
พี่เลี้ยงมันด้วยกันเถอะ
นี่แกะ
เจ๊น่ารัก
นู่นนู่นคันจมูก ไปเดี๋ยวอุ้ยนี่แกะสีนี้น่ารักกว่าเขา
พี่เขียนอะไรมาตรงน่ารัก
โอ้มันมันบ่นเก่งนะอ้ามาม่ามาม่านะ
น่าเอาไปเลี้ยง
ถุงละยี่สิบค่ะหยิบไปแค่ถุงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลี้ยงเลี้ยง
อ้อนได้ทั้งแพะทั้งกระต่ายเลยจ้ะ
เอ้ย
ไปแพะปะครับปะ
เลี้ยงอะไรดี
แพะแพะแพะ
เลี้ยงเหรอพี่ พี่เลี้ยงไหม
โอ้ยเขา
เฮ้ย เจ๊เจ๊ได้กินให้หน่อย
อุ้ยฉลาดว่ะ
ให้กินให้หน่อย อุ้ย
อุ้ยพูดด้วยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันพูดได้ด้วย
ไอ้ขาวตัวอื่นบางตีนะอีกสองตัวแล้ว
เอาเอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กมาเร็วตัวเล็กตัวเล็ก
ขาวแล้วตัวนู้นน่ะ
ไอ้ตัวเล็กไม่ทันอ่ะ ไอ้ตัวเล็กมาเร็ว ตัวเล็กเออมานี่เร็ว มันกลัวเปล่า
ขาวอย่าเดินไปเดินมาตี้ให้กินนาที
อ่ะเดี๋ยวให้กินพรุ่งนี้จะไปเลี้ยงกระต่ายด้วย อืมตัวไหนอ่อนวะ เอ้ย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 
กินมั่งกินมั่ง
พอแล้ว ไปไปเลี้ยงกระต่ายมันหิวอ่ะ
แพะชอบกิน นั่นคันจมูก
ไม่จับมันได้
ไปจับไหม นี่ค่ะสองตัวน้อยนี่ หมดแล้วเหรอไปซื้อใหม่ดิ
อะไร หมดแล้ว
เนี่ยขานี่นี่นี่แอบมาอยู่ตรงนี้
หืม
แล้วมา นั่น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 
จีไปเลี้ยงบ้างดิ
เองงั้นน่ะเลี้ยงเลย เนี่ยกระต่ายให้กระต่ายด้วยให้กระต่ายให้กระต่าย
เจ๊
นั่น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 
อุ้ย
ขาน่ะไอ้สองตัวฉลาดเห็นบ้านเนี่ยไอ้สองตัวที่มันไม่ได้กินแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้สองตัวนี้หน่อยนะ
เฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องลูกเอาเอาตัวนี้
ไม่ค่อยทันค่ะไอ้ตัวเล็กอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ตัวนี้ มันร้อนมันเปล่า ขาเนี่ยขาเนี่ยแอบดูแอบดู มันเก่ง
เอาให้ตัวไหนดีอะ
ตัวไหนก็ได้
มันชอบว่ะ
มันชอบมันนั่นนั่นตัวเล็กดำนู่นน่ะยังไม่ค่อยได้
วันหลังเราเอาใช้ โอ้ยแย่งกันแล้ว
เดินหน้าแห่ดิ
น่าไปเลี้ยงว่ะ เจเจดูตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
เอาดูหน้าแพะดิ
เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ได้กินเลย
กระต่ายดูไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องกิน เออเออให้ได้สองอันนี้
อุ้ย ผิดกันแล้วว่ะ โอเคอะเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยนั่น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 เลี้ยงสิเลี้ยงสิตัวนู้นตัวนู้นตัวน้อย
ไม่ให้ใคร เรามาเข้ามาในวงกระต่ายเดี๋ยวมาเลี้ยงให้ งง
ไม่เดี๋ยวได้ไปล้างให้
คนอยู่แล้วอ๋ออะไรแล้ว เลี้ยงกระต่ายดีกว่า
<laughs> มันหลับไม่รู้ตัวไหนจะหิวเลยนะคะ
ตัวนี้หิว
เหมือนไม่ค่อยเดือดร้อนเลยอะกระต่าย จะหลับอย่างเดียวเลยอะโอ้ยเข้าโอ่งไปแล้ว
อืม นิ่ม
แต่แพะกินเก่งว่ะครับปะ
มาแม่มาแล้ว
จะยัง
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
ไหน อะเอ๋ อะเอ๋ เอ๊ะดูหน้าดูหน้า
ไอตัวขาวนะเจ๊
มาเลย ถ่ายรูปกับแพะไหม
เอาถ่ายดิ
ถ่ายดิมายืนเลย
ถ่ายดิถ่ายดิไม่เอาไม่เอาวี
มายืน แพะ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  ไปครับปะ แพะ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 
นี่มี ของอะไรปะ
แพะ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  อะไรเวียงฟาง
นี่เราเดินอ้อมไปฝั่งนู้นกันไหม
ไม่เอาร้อน
เอา
อันนี้ม้า
อยากมันมีแค่นี้หรือไง ถามมาดิ
หมดแล้ว มามา
พี่มีแค่นี้หรอ มันมีแค่นี้ไงสัตว์อ่ะ
แกะทำไมตัวนี้ออกมาข้างนอกอ่ะ
มันไม่ออกมานอกได้ไง
มันหน้าหน้าร้อนอย่างนี้เปล่าเขาเลยต้อง
ตัดขนไปแล้ว
อืม <laughs> ขนแกะ เลี้ยงไหมมึงเลี้ยงแกะไหมเลี้ยงแกะ
เลี้ยงไหมล่ะ ทีนี้
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมึงมันจะเอาเครื่องพี่อย่างเดียว
เลี้ยงแพะแล้วก็เลี้ยงฟาง เอาเครื่องเจ๊งเดียวพอน้องไม่
เออ
น้องไม่เอา อ่ะฝากมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊มา
อ่ะเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
อุ้ย มาแล้ว อ๋อ
โอ้โหเย็น
เฮ้ย
อืม
เจ๊มากันแล้ว
เออเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
มากันแล้ว
ให้ทุกตัวนะ
ให้ทุกตัว มันจะโชกมือเปล่าวะ
ไม่ฉก
ตัวนี้น่ารัก
อืม ทำไมนะร่วง ฮะ
น่ารักอะไร โอ้แย่งกันแล้ว
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดิเฮ้ยดิ
ถ่ายดิถ่ายดิ อ่ะ เอ๊ะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะ แพะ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 
ไม่ได้มัน
โดนโกนขนไง เอ๊ะอ๋อเมื่อกี้ที่เราเลี้ยงเพราะว่าลูกแกะใช่ไหม
อืม
อันนี้แกะโต งับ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 
แล้วคืองงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยว่าตัวไหนอ่ะมันคือ ว่าให้หรือยัง
หาเนี่ยตัวเล็กนี่
ไหน
ก็เนี่ย
ไหนเนี่ยเอา
เออยังไม่ได้กินเลยมั้ง
เจ๊จับมันมา จับปะ
ไม่จับจับไป
น้องเว้ยเอ้ยไอตัวนี้
ให้ตัวเล็กนะจีเขายื่นปากมาน่ะ
ไหน เนี่ยเอา เอาอันนี้แผงครึ่งแล้วกัน
นั่นนั่นนั่นตัวกลางน่ะหัวหอยแต่งต้องแต่งน่ะ
โอ้ ตัวไหนตัวไหน
ได้กินบ้างยังไงสองหัวนั่นน่ะ
ไอตัวไหนสองวันเอาตัวนี้เอา
อ่า ไปดิโน่นตัวน้อยนู่นนู่น
ไหน
ตัวสุดท้ายนู่นตัวสุดท้ายนู่นตัวเล็กข้างล่างนู่น
ไหนตัวน้อย เนี่ย เนี่ยนะ
เออ ไม่เอาเลี้ยงคนเดียวเลยไป นั่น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 โผล่หน้ามาแล้วให้ให้เดินมาก่อนเต้ให้เดินมาหลายๆตัวหน่อยสิ
มาเร็วลูก มาเร
อืม็
ว
มันก็รู้นะเนี่ยมันมา
กลัวมันฉกอ่ะ
มันดูด้วยให้กินทุกตัว
เฮ้ยแล้วลิ้นอ่ะไอตัวไหนอีกวะ
ให้กินทุกตัว
อุ้ย เจ๊มันร่วงมาแล้ว
ทำดีๆ
ไอตัวใหญ่ ไปดิ
เอ๊ะ นั่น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 
นู่นนู่นนู่นอันนี้เอาลูกอันนี้เอา มาลูก ไอตัวนี้ หมดละ อันในตัวนั้นมาไม่ทัน
เลี้ยงไวมาก
นี่ไงอ่ะ
เลี้ยงไวมากไป
อืม
ไปค่ะไป หมดแล้วลูกหมดแล้วจะเดินไปที่ไหนเดินข้ามน้ำไป เดิน ทำดีๆ ไปเลี้ยวขวา ขึ้น